สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ มีเพื่อนๆนะคะบางส่วนนะคะ สอบถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับบัตร EEA card นะคะ ทีนี้นะคะซึ่งปุ้ยอยู่ Northern Ireland เนาะซึ่งอยู่ในตระกูล UK นะคะ ฟังก่อนนะคะใน UK อ่ะ มี 4 ประเทศนะคะ UK ก็คือ ก็จะมี Northern Ireland นะคะ มีอังกฤษ สกอตแลนด์ แล้วก็เวลส์นะคะ ซึ่งเราเรียก4ประเทศนี้ว่า UK นะคะ ซึ่ง เราอ่ะจะใช้ สถานทูตนะคะอยู่ที่ อังกฤษที่เดียวนะคะ ก็คือ Embassy ไทย Embassy อยู่ที่ลอนดอนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ใบที่ปุ้ยใช้นะคะเป็นใบ EEA card นะคะ แต่เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจะขอ โชว์แบบตัวอย่างนะคะ EEA card แบบเดิมนะคะ ให้ดูก่อนซึ่งเป็น EEA card Family นะคะ เขาเรียกว่า Work Permit นะคะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะ ปุ้ยได้นะคะ มา เป็นใบเก่านะคะ EEA card นะคะ ซึ่งเป็นใบเก่า แล้วตัวนี้นะคะ ปุ้ยก็ใช้นะคะ เป็น Resident Card นะคะ ซึ่ง การที่ปุ้ยเปลี่ยนใหม่นะคะ มันเป็นเขาเรียกว่า Brexit นะคะ แบบใหม่ ซึ่งทุกคนจะต้อง ที่มีใบ EEA card แบบเดิมนะคะ จะต้องไปเปลี่ยนใหม่นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ปุ้ยทำปี 2018 นะคะ ซึ่งมันหมดอายุ 2023 นะคะ ยังไม่หมดอายุก็จริงแต่ว่า พอเปลี่ยน Brexit ใหม่แล้วนะคะ ทุกคนก็ต้องไปทำนะคะ ก็ต้องเสียค่าภาษีแล้วก็ทำใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ในใบนี้นะคะ เขาก็จะระบุเป็น ก็จะมีชื่อเรานะคะ แล้วก็ วันที่ออกก็คล้ายๆบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แต่เราใช้อยู่ที่ต่างประเทศนะคะ เป็นใบประจำตัวของเราเองนะคะ แล้วก็สามารถพอมีใบนี้เราก็สามารถที่จะทำงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีวันหมดอายุนะคะ แล้วเขาก็จะ บอกเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า ประเภทนะคะ ประเภทของการ์ดด้วย ซึ่งของปุ้ยเป็น Work Permit ค่ะ ซึ่งสามารถทำงานไปด้วยนะคะ แล้วก็มีครอบครัวอยู่ตรง ที่นี่นะคะ ค่ะ จริงๆแล้วก็ เขาก็เรียกว่า Resident Card นะคะ พูดกันง่ายๆ หรือถ้าพูดกันแบบสั้นๆ EEA card ก็จะเข้าใจกันนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นแบบเก่าเนาะที่ปุ้ยโชว์ให้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ปุ้ยจะมาให้ดู ใบ การ์ดแบบ EEA card แบบใหม่กันนะคะ ว่ามีรูปร่างหน้าตาแบบไหน นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ติดตามชม ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย